ด้านหลังเหรอ ไม่บอกด้านหลัง ด้านลงด้านหลังอะไร ไม่โม้
วิดีโอต่อไปนี้มีคำหยาบขออภัยด้วยนะเองนะครับ
วันนี้ เราจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า เดี๋ยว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 หอยอะ หมดอารมณ์เลย <laughs> อารมณ์ที่กลัวมานี่คือหายไปหมดเลยนะเนี่ย <laughs> คือเราต้องทำให้แบบอารมณ์มันดูคึกคักหน่อยเอ้ยจะได้ไม่กลัวไงเออส่วนตัวก็ไม่ได้กลัวผีอยู่แล้วนะ จริงหรือเปล่าคือนะครับผมคือเราเข้าแมปมาแล้วผมคือดูดิ เราได้ skin ผู้หญิงมาถอดออกได้ไหมเอ้ยหน้ากากเอ้ย ใส่เข้าไปใส่เข้าไป อุ้ยใส่ไม่ได้ด้วยปะ โอเค เรานะครับผมมาอยู่ในแมปผีนะครับผม horror นะครับผม โอเคเขาบอกให้ทำอะไรก่อนแรกนะครับผมเรามาอ่านป้ายครับผมเป็นรูสของกฎหมายเอ้ยกดดีเออ โอเค กดค้างไว้ผมก่อนแรกเปิดเสียงเอ้ยปรับแสง25 Line of Sync 91% โอเคเข้าใจไหมไม่เข้าใจเลย เฮ้ยโอเคเราทำตามเขาก่อนนะผมก่อนแรกเขาบอกให้ ปรับภาพใช่ปะ แสงภาพโอเคเราข้ามเลยแล้วกันนะผมเรามาเริ่มกันดีกว่าผมว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับผมคนนี้หรือไม่ จะทำสิ่งแบบนี้ทำไมวะเนี่ย โอเคให้เราผมหาคอยผม คอยเจ้านี่นะผมคอยนี้ให้ครบ5คอยครับผม พุทโอเค in the order after which ultra door with open โอเคต้องเอาเหรียญนี้ไปผมไปใส่ในประตูเพื่อจะเปิดประตูอันต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเค เริ่มกันดีกว่าผม ปุ่มไหนวะเนี่ย อับหนึ่งนี่คืออะไรอะ แต่เพิ่งกดอย่าเพิ่งกด map pros คืออะไรวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอเค you pay as the little girl anime อ๋อ anime ดิไม่ใช่ anime อะไรวะ เอา อ่านไม่ทัน You have a unsunrise ช่างมาแล้วผมอ่านไม่ออก <laughs> โอเคนี่คืออะไร Info the ready of map โอเคสร้างโดย Gamer God นะผม YouTube โอเคโอเคโอโอโอไม่เข้าใจผมโอเคเริ่มแล้วกันโอเค This map content เราต้องทำแบบให้ เราจะไม่กลัวผม loading loading โอเค loading มาแล้วมาแล้ว เชี่ย ไอ้ ตกใจหมดเลยโอ้โหวินี่คืออะไรอะ เดินไปใช่ไหม โอเคโอเคโอเค เปิดประตูโอเคเริ่มแมปเริ่มแมปใช่ไหม โอเค ชี้น่ากลัวคนดู เฮ้ยคนดูผมกลัวว่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ เอา โทษทีครับ <laughs> มือวัตถุปะคนดูโทษทีครับ เคนี้มีอะไรมีปุ่ม แป๊บนึงนะคนดูผมมือเหนียวมากอะโอ้ตอนนี้เวลาแล้วนะทีนี้เที่ยงคืนเอ้า คนดูแม่งมือชอบไปโดนนะ โอเคมีปุ่มมีปุ่ม มีปุ่ม ไม่มีอะไรแล้วผม อันต่อไป ปุ่มปุ่มปุ่มโอเคโอเคมีแล้ว อย่านะ เฮ้ยคุณดู ปิดเสียงแล้วไอ้เหี้ยโอเคผมปิดเสียงแล้ว โอเคไม่มีอะไรไหมเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม คือผมปิดเสียงเพราะเสียงมันดังไปเดี๋ยวเสียงผมเฮ้ยไม่ใช่แล้วเสียงเวลาผมพูดมันจะเบาผมโอเคต้องเลยต้องเบาเสียงเกมผมเพื่อให้เสียงพูดผมดังกว่านะผมโอเค เฮ้ย เล่นแบบนี้เหรอเหี้ยเกือบขว้างโทรศัพท์แล้วนะเฮ้ยขึ้นไปเปล่า เบาได้เบานะเว้ยถ้าหัวใจผมวายตายนะผมจะโทษคุณนะผมจะไปหลอกหลอนคนสร้างแม่งเลยคุณดู ผมกลัว เอาแล้วไงโอเค โอเคไม่มีอะไรใช่ไหม จะหากุญแจตรงไหนบ้างวะ กุญแจกุญแจ ไม่กุญแจดิคอยอะคอยอะโอเค โอเคเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วโอเคโอเคหาก่อนหาก่อน เฮ้ยมันไม่มีอะ คุณดูเฮ้ยคอยเจอแล้ว เฮ้ย แน่ฉลาดฉลาด เก่งทำเป็นเดินเพลินๆนะผมโอเคได้มันอันแล้วมีอะไรใช่ไหมมีอะไรใช่ไหมลองมาทางไหนวะ เข้าไม่ได้ใช่ไหมโอเค โอเคโอเค เรามาทางนี้ใช่ไหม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 คนดูถามผมถามต้องตอบ เฮ้ยเสียงมันมาแล้วคุณดูเฮ้ยเสียงมันมาแล้วเสียงมันมาแล้ว ไม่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  ไม่ เฮ้ยมีโซ่ด้วยอะ เฮียไฟ ก็อย่าเพิ่งมาเสียตอนนี้ดิอุ้ยน่ากลัว คุณดูน่ากลัวว่ะ กินน้ำลายรอเลย นั่นอะแม่งเสียงมาแล้ว นั่นนะพี่ฮัลโหลครับเอ้ยโผล่หน้าแบบนี้โผล่หน้าแบบนี้อย่า jump scare ผมนะ ปิดประตูปุ๊บอย่ามาโผล่ตรงหลังผมนะครับ อย่านะ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่บุ๊บ พี่บุ๊บพี่บุ๊บสวัสดีครับเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันอย่า อย่า อย่า ผมฟ้องแม่พี่นะ อย่านะอย่า ชิ เฮียเอาแล้วไงเอาแล้วไง ไม่ไปแล้วไม่ไป น้องผมอยู่ด้วยนี่ผมจะไม่กลัวเลย น้องผมไม่อยู่ อย่าจำตัวแกอย่าบอกว่าอย่าไงเลยโอเค ดูผมกลัวจริงอะเนี่ย อู้หน้าเลือดเต็มเลย นี่ ไอ้ เล่นแบบนี้เลยเหรอ หัวใจผมจะวายตายแล้วเนี่ย อย่าเล่นเกินไปเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เงียบแบบนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เล่นด้วยแล้วเว้ยเฮ้ยไม่เอานะ ไม่เอานะไม่เอานะผมกลัวอยู่ดูหนังนะค่อยว่าไปอย่างแต่อันนี้ดูคนเดียวแม่งกลัวประตูมันปิดเองอะคนดู เฮ้ย เอี่ยมคนดูผมจะเล่นจบเปล่าวะกูว่าแม่งอยู่ดีก็โผล่มาแม่งไม่กี้ไม่พังเลย เกินกลัวว่ะโอเคเราต้องเชื่อว่าผีไม่มีอยู่จริงเว้ย ไม่ต้องกลัวคือเลย ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ไปอยู่ด้านล่างเลย อะไรครับ พี่ไปอยู่ด้านล่างขนาดนั้นเลยแล้วผมจะ กล้าลงไปเลยว่ะโอ้ยคอยแม่งก็หายากชิบหายเลยห้องมันก็เหมือนกัน มาดิถ้าคุณคิดว่าเอาชนะผมได้ก็มาอย่า คุณเล่นกูพูดเล่นอย่าอย่าที่ก้มหน้าแล้วเนี่ยปิดตาเล่นแล้ว โอ้บูชายันก็มาโอ้ยโอ้ย คืออะไรฮัลโหลฮัลโหล อะไรอะเกิดอะไรขึ้นตอบผมมาดิ เฮียเฮียไม่มองเฮียเอา เฮ้ยมีคนเคาะประตูเฮียมึงจะมาเคาะประตูดี กลัวแล้วไม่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  ไม่ไป ไม่ไปบอกไม่ไปไง บอกไม่ไปอย่า บอกว่าอย่าไงคนดูแม่งคอยแม่งมาอยู่ไหนวะ เชี่ยหัวร้อนแล้วนะเว้ยกลัวอยู่เนี่ยอย่า อย่าน่ากลัว คนดูแม่งน่ากลัวเกิน มึงเกมไหมครับจริงมะเนี่ยน่ากลัวจังวะ มาดิอย่า มาทุบแม่งเลย ทุบแม่งเลย หัวร้อนแล้วแม่งมาเหมือนกลับมาที่เดิมอ่ะ อย่านะอย่านะ โอเค โอเคไม่มีอะไรใช่ไหมขอไฟได้ไหมที่คนดูผมกลัว มันอยู่ไหนวะแม่งตัวร้อนแล้วเนี่ยโอเค ผมจะก้มหน้าแบบนี้ไปเรื่อยอ่ะ มาดิ เมื่อไหร่จะเจอคอยมาไฮ ไฮ บีไฮด้านหลังเหรอ แม่งบอกด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ทุบแม่งเลยด้านลงด้านหลังอะไร ไม่มอง ไอ้ ส้นตีนเอ้ยแม่งยิ่งกลัวผีอยู่เนี่ยในห้องแล้วใช่ไหมเฮ้ยคืออะไรอะ เพลงมา ไม่ขำนะเว้ยเฮ้ย ลบแมปทิ้งเลยนะเว้ย ให้แค่ดาวเดียวเลยนะฮะถ้าไม่น่ากลัวขนาดเนี้ย แม่งเอ้ยน่ากลัวชิบหายเลย โอ้ยไฟมาติดด้วย ฮัลโหลฮัลโหลผมยังไม่เจอสักคอยเลยอะครับ โอเคอู้ท่านบูชายันวะโอเคเฮ้ยคอยเจอแล้วสองคอย อันโนริคอร์ดคืออะไรอะ คืออะไร ไม่มีอะไรอะปิดเสียงไว้ดิเฮ้ย กลัวเนี่ยมันเขียนว่าอะไรอะ Help you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไม่เอาเลย ตรงมาตกน้ำไม่เอาเฮ้ย ไม่ขำไม่ขำนะ ขึ้นไงอะเฮ้ยขึ้นไงอะเฮ้ยขึ้นไม่ได้อะโอเคขึ้นได้ละ แล้วไงต่อ ไงต่อเฮ้ยคืออะไรอะ เฮ้ยขึ้นไงขึ้นไงทางนี้ปะทางนี้ปะโอเคออกไปได้ละ โอ้โหเสียงหัวใจมาอีกแล้ว มาดิ มาดิ มาดิไม่มองโทรศัพท์มาดิ อุ้ยแม่งมาแล้ว แม่งมาแล้ว แม่งมาแล้ว คุณดูแม่งมาแล้ว นั่นไงเสียงไม่เงียบแบบนี้ไม่อย่าอย่าไม่ขำด้วย ประตูมันปิดเองด้วยเดี๋ยววิดได้ด้วยเชียร์แล้วไงเชียร์ไง มาดิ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 คิดจะสู้เหรอคิดจะสู้เหรอคิดจะสู้เหรอมาดิ คิดจะสู้กับเราเหรอคิดถูกหรือเปล่ามาดิบอกเลยนะเรากลัวผีมากเลยอย่านะมาดิครับมาดิครับจะกลัวแล้วนะเนี่ย โอ้ยนั่นไงโอเค โอเคโอเคโอเค Find the right door หาประตูที่ถูกต้องโอเคโอเค ประตูมันล็อกอะโอเคนี้ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้นี่นี่นี่โอเคอันนี้ โอ้โหวงกตอีกเนาะใช่ปะ คืออะไรอะ เฮ้ยแม่งกลัวนี่ฮะคืออะไรอะคืออะไรอะแม่งไม่ใช่ละแม่งไม่ใช่ละเฮ้ยแม่งอะไรนักหนาวะรำคาญนะโอ้โห แม่งหายากกว่าแม่งคนยิ่งกลัวอยู่จะรีบจบเนี่ยโอ้โหกว่าจะทางออก เอา โอ้โหกลับมาที่เดิมอีก อะไรวะ อะไรวะเนี้ย โอ้โหมีประตูตรงด้านบนด้วยอะ เฮ้ยตรงนี้มีทางเอ้ยเจอเหรียญแล้วเจอเหรียญแล้ว โอเคสามเหรียญแล้ว โอ้สามเหรียญแล้วคุณดูสามเหรียญสามเหรียญแล้ว เมื่อไหร่จะได้เสร็จวันนี้ ยิ่งกลัวนะเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่อ่ะโอเคนี่ก็ไม่ใช่ ทำไมมันหายากจังวะ ฮึบเอาตกอีกโอ้ โหหาโคตรยากเลยคนดูผมรอหามันเกือบครึ่งชั่วโมงอะ เอาที่เปิดมาเมื่อกี้ เฮ้ยคือผมเปิดตรงนี้แล้วไม่ใช่หรอทำไมไม่มีไม่ใช่หรอโอเคไปต่อแล้วกัน <laughs> โอ้โหหาตรงนู้นตั้งครึ่งชั่วโมง เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ย มีอะไรใช่ไหม เอากลับเป็นหินเฉย โอเค ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วสักที่ไหนล่ะ ไม่กลัวก็ไม่เหลือเหลือแค่2 คอยคนดูสู้ๆไว้สู้ๆหนึ่งขอถอดหูฟังแป๊บเอา creeper มา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนดู creeper มาจากไหนอะ เอา เฮ้ยอะไรวะ อยู่ดี creeper ก็มาเอางง งงเฉยคนดู creeper มาจากไหนอะ เอางงงงเฮ้ย creeper แม่งมาจากไหน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวจบแล้วอย่านะอย่านะ โอเคเราไปต่อละกันช่างวันนั้นน่าจะเป็น bug ครับผมโอเคเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย ห้องบูชายัญอะอะไรอะ Be the constructible and in a protect the so evil personal league ให้อยู่ตรงกลางเหรอตรงนี้เหรอแล้วมีอะไรอะ จะมีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยตกใจเฮ้ย โชคดีโชคดีนะมีอยู่ไปปรับเสียงโชคดี บอกเขาอยู่ในนี้ใช่ไหมอ๋อตามนี้เลยแต่ที่มันบอกเลยผมบอกให้อยู่ในนี้ผมมันจะช่วยปกป้องจากไอ้พวกผีผมไอ้พวกผีเปรตนะผม <laughs> ไม่รู้มันชื่ออะไรก็เรียกแบบนั้นไปก่อนนะผมคือ โคตรเกลียดขี้หน้ามันเลย มันอาจทำให้ผมตกใจเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคไปต่อไปต่อ โอเคไม่มีอะไรใช่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยเมื่อกี้แม่มาเอ้ยเมื่อกี้แม่มาเรียกครับผมโอเคไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม ถูกกันใช่ไหมไม่มีใช่ไหม นั่นไง โอ้ยถึงจะไม่ตกใจแต่กูกลัว กลัวที่มันจะ jump scare แหละ โอเคไม่ทำอะไรผมใช่ไหม นั่นไงอ้าวหาย เอ้าอย่าบอกนะ jump scare อย่านะอย่านะค่อยกลัว คุณดูผมเจอห้องลับว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง อุ้ยติดสถานะอีกแล้วว่ะเฮ้ยออกไปดีเอ้าคนดูมันเก็บ coin ไม่ได้ยังได้ไม่ครบเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะผ่านไหมเนี่ยอย่านะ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  มึนงงแบบนี้เลยรู้เลยนี่แน่นอน jump scare แน่นอนคอยรู้อย่านั่นไง นั่นไง เฮ้ยกระจกเต็มเลย แอบด้านหลังแล้วเนี่ย กลัวนะเนี่ย กลัวจริงนะเนี่ย คงไม่มี jump scare สินะ ขอไม่มี ขอร้อง ขอร้อง อย่า อย่า บอกก็อย่าไง โอเค นี่มีอะไร มีเก้าอี้ อุ้ยมีคอย สวย สี่คอยละ 400 เอ้ย สี่คอยละ โอเค สวย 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 อย่านะ อย่านะ ขอร้องละ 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 ขอร้อง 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 นั่นไง อุ้ยอะไรอะ คืออะไรอะ เฮ้ย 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 ถอดหูฟังแล้วเว้ย อ๋อ เสียงลำโพง แม่งมาแน่นอน แม่งมาแน่นอน เชื่อผม คืออะไรอะ นู่นคืออะไรอะ ตู้เสื้อผ้า โอเค ตู้เสื้อผ้าเด็ก แล้ว คือผมยังเก็บไม่ครบเลยอะ เฮ้ย And here is all end นี่คือทั้งหมดใช่ไหม แต่ผมยังเก็บคอยไม่ครบเลยอะคุณดู นั่นไงเสียงไม่อีกแล้ว โอ้ย นั่นไง โอ้โห โชคดีนี้ไม่ jump scare จบแล้วใช่ไหม โอเค โอเค โอ้ จบแบบ happy ending ถึงว่าผมจะเก็บ coin ไม่ครบก็เถอะนะ โอ้ไม่น่ากลัวเกิน โอ้โหโคตรดีใจอะคุณดู ในสุดก็จบแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะ เอ้ย โคตรน่ากลัวเลย โอเค ถ้าใครอยากลองแล้วผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้ลิงก์ description แล้วกันนะผมลองไปโหลดดู ใครที่ไม่กลัวคอมเมนต์ แต่ผมว่าต้องมีคนกลัว เออ เหมือนผมแม่งเอ้ย jump scare โคตรบ่อยอะ แบบตอนนี้ผมคือแบบ แม่งหลอนไปหมดแล้วแม่งอะแม่งอยู่ด้านล่างผมปะเนี่ย เออ แม่งหลอนหมดเลยอะโอเค สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม น่ากลัวชิบหาย